จริงไหมพอเป็นแฟนกันเสร็จปุ๊บไปเที่ยว
อืม
ที่เกาหลีแฟนคลับเนี่ยจับได้
อืม
ปลอมตัวเป็นเด็กพม่ามาคุยนู่นนี่แต่คุณมาเสียเพราะเงาในแก้วจะเลิกกันเลยเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid พรหมลิขิตรัก วันนี้ครับเป็นอีก EP หนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเจอเขาบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นในการทำงานเรื่องส่วนตัวความบังเอิญน่ะที่จะต้องมาเจอกันในสถานที่ต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับทับทายกันนะครับนั่งกินข้าวอยู่กับแฟนของเขาจนผมจะต้องเฮ้ยวันนี้เนี่ยต้องมานั่งคุยกันว่าความรักของเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรขอเสียงปรบมือให้กับคุณตั้มและคุณหมวยครับ
สวัสดีครับ
หลายคนไม่รู้แต่หลายคนก็อาจจะรู้แล้ว
เออ
เอาแบบคร่าวๆเลยนะ
เออ
จุดเริ่มต้นของความรักของเราทั้งคู่เนี่ยเกิดขึ้นยังไง
อ่ะเล่าสิเดี๋ยวเขานึกว่าไม่ได้มา
หนูเป็นแฟนคลับเขาก่อน แต่ก่อนอ่ะบ้านเขาอ่ะแม่จะแบบว่าโอเพนให้แฟนคลับ
อย่างกับลานวัดเลยอะ
ผมเลยจริงๆนะเนี่ย
มา
อ้าวโอ้โหเรียกเขามานี่กูทำแกงนะหมา
ใช่แบบนี้เลย
นี่มากินข้าวกันที่นุ่นที่นี่
เออเป็นอย่างนั้นเลย
เลยรู้ว่ากูเนี่ยแม่ตั้มเดอะสตาร์
เออ ใช่
นะตอนนั้นแสดงว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ติดตามตั้ม
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นก็อยู่ดีๆเขาก็ขับรถกลับบ้านต่างจังหวัด
อืม
ไปลาดลี
พอดี
ไปไม่ได้บอกแม่ด้วย
แต่ว่า
เหรอ
เซอร์ไพรส์เพราะเวลามันกลับบ้านอะเวลาสมมติมี gap ว่างเงี้ยแม่จะไม่รู้หรอกว่าเราว่างแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ว่าเออไปเซอร์ไพรส์แม่หน่อยอะไรเงี้ยมันก็แบบ
พอไปถึงบ้านปุ๊บเซอร์ไพรส์กว่า
เจอ
คนเพียบเลย
คนเพียบเลยกะว่าเออมาพักผ่อนแบบเงียบๆเออต่างจังหวัดอะไปก็ต่างจังหวัดแล้วอะโอ้โหคนเยอะกว่าโศกอีก
ตั้มก็กลับบ้านก็ไปเจอตั้มที่บ้าน
ใช่ใช่
เออเจอกันไอ้นี่เขาเป็นสายแบบทันมุก
เหรอ
เออแล้วก็มีเป็นความกวนตีนอยู่
เดี๋ยวนะพี่หมวยปกตินี่คือสายแบบมุกโจ๊ะจ๊ะเลยเหรอ
หนูชอบกวนส้นตีน
เหรอ
ใช่
ทีนี้ตั้มไปก็ปาร์ตี้สังสรรค์
เออแล้วก็เอ้ยไอ้คนนี้มันใช้ได้นะจังหวะ
จังหวะมันได้นะ
มันโบ๊ะบะกล้าอำเราปกติแบบคนแฟนคลับคนอื่นเขาก็จะไม่ค่อยอำสุดขนาดนี้นี่เขาสุด
อิน เหรอ
เออ
ยกตัวอย่างหน่อย
คือหนูเคยแกล้งมันแบบถูกรางวัลที่สองป่ะ
โทรไปอำมาเหรอ
มันอย่างนี้มันไปตัดต่อ ภาพเราซื้อรางวัลไว้ใช่ไหม
แล้วหนูก็ไปเปิดดู
มันเห็นเลข มันเห็นเลขเราแล้วมันก็เลยไปตัดต่อว่าเหมือนไปแคปคอปในแอปมา
จะแกล้ง
เออว่านี่คือรางวัลถูกรางวัลที่สองอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เลขเปลี่ยนเลขลงไปในนั้น ปึ้งแล้วเราก็มาดู
แล้วเป็นดิจิตอลมา
เออ
ผ่านเว็บมาเลยอะ
เออปึ๊บกูแบบเฮียดีใจมากอ่ะดีใจมากอ่ะ5 ใบอ่ะรางวัลที่สอง5 ใบอย่างเงี้ย
โอ้ กี่แสนนะ
ล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้เป็นล้านอะ
ล้านนึงเสร็จแม่งก็ขำกันคิด
แปลกแล้ว
แต่ไม่ใช่ไม่ยังไม่เชื่อเลยเพราะว่ามึงเข้าแอปเหมือนมึงพิมพ์ให้กูเห็นน่ะมึงได้กรอกอะไรไปปึ๊บปึ๊บมาอย่างเงี้ยไอสัตว์ดีใจมากปรากฏแม่งหลอกโหยแค้นจัด
เออ เออ
แค้นแบบแค้นมากแค้นแบบ มึงว่างเหรอหรือว่ามึ
เอ อ
งทำไมมาเล่นกับเราแม่งมันพูดชอบ
แล้วเล่นความรู้สึกอ่ะ
แล้วเราชอบตัวเลข
หน้ามันแบบ หน้ามันซีดมากอะนะ
เหรอ
จะโกรธก็โกรธไม่ลงจะขำก็ขำไม่ออกอะแบบทำเลยไม่ถูกอะ
ไม่ต้องอะไรหรอกแค่กับแม่มันอะเราพอเราได้เข้าไปเรียนรู้ได้อยู่กับบ้านเขานะขั้นกับแม่มันวันเกิดแม่มันนะมันเอาไอ้ที่ฉีดปีใหม่อะที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
เออ
ใส่ลูก
เส้นๆอะมันฉีดใส่หัวแม่มันเงี้ยแม่มันยืนทำกับข้าวอยู่มันฉีด
Happy birthday อะ Happy birthday
แล้วมันก็ดึงกางเกงแม่มันอย่างเงี้ยคิดดูว่ามันเป็นแบบไหนเอาผม soft ไปเลยพี่ดูมันทำ
อันนี้คือเรื่องที่สุดแล้วเราชอบเลย
เราก็จะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วทีนี้คือคุยกันถูกคอก็มันแล้วมันมาเป็นแฟนกันได้ยังไง
ก็ผมก็ไปขอไปตอนแรกขอไลน์แม่แม่ไม่ให้
ไลน์แม่ใคร
ขอไลน์จากแม่ขอไลน์เนี่ยจากแม่
แล้วทำไมแม่ไม่ให้
แม่ไม่ให้แม่ก็จะมองว่าแบบเฮ้ยบ้ามันจะไปคุยกับแฟนคลับได้ไง มันไม่ดีหรอกแต่เราก็ยุคใหม่เราเด็กยุคใหม่แล้วเป็นไรอะเราไม่ได้จะจีบเราอาจจะคุยเป็นเพื่อนนี้แม่งตลกดีสนุกดี
เออ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆแล้ว
ตอนแรกจริงตอนแรกนะจริงแต่ชอบ
เอาดีๆอย่ามาแบบสร้างภาพว่าคุยถูกคอคุยเป็นเพื่อนเอาดีๆเลยเรา หวังอะไร
ยังไม่กล้าเก็บไม่กล้าเก็บเดี๋ยวไม่ได้นึกเรื่องนั้นเลยแต่อยากคุย
อยากคุยก่อน
ก่อนนี้แม่งกวนตีนอยากคุยแม่
หรือโทรศัพท์แม่
หรือโทรศัพท์แม่เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่งมาบ้านเราต้องมีจังหวะส่ง location แม่งเดาไม่ยากหรอกชื่อมันเราก็รู้
เออ
ไปดูเรื่องปึ๊กไปเลยส่งมาป้าแม่ก็ไม่รู้วันแรกก็คุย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 มาพักหนึ่งปั๊บก็แม่รู้
อ่ะพอแม่รู้แล้วเป็นไง
แม่รู้แม่ก็ตกใจแม่ก็แบบเฮ้ยมันจะดีเหรอไม่ได้ถึงขั้นว่ากีดกันไม่แต่หมายถึงว่าเป็นห่วงว่าคนอื่นๆจะคิดยังไงเข้าใจนะในความเป็นแม่เพราะตอนนั้นเป็นเดอะสตาร์ได้ไม่กี่ปีหรอกสมมุติว่าความรักเราจะเกิดมันก็ไม่รู้จะเกิดแบบไหนอะพี่นึกออกป่ะแต่แม่เราก็ไม่ได้อธิบายให้แม่เข้าใจแต่เรารู้ตัวเราอยู่
เออ ก็รับฟังไว้
ก็รับฟังไว้ก็ดื้อก็ดื้อดื้อไปจนเขาก็ตอนหลังเขาก็เปิดใจว่าแบบโอเคคบกันแล้วมันก็ไปกันในทางที่ดีขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลเสียกับงานของเรา ส่วนเรื่องของแฟนคลับก็อาจจะมีบ้างที่เขาไม่โอเคเขาไม่โอเคเรา
อันนี้คือยืนยันว่าแม่เนี่ยไม่เคยกีดกันแต่เป็นห่วง
เป็นห่วง
ที่เราได้คุยกันเขาเอาไลน์ไปคุยเนี่ย ตกใจไหมนะรู้ก่อนไหมว่าเป็นตั้ม
หนูอ่ะรู้สึกเพราะว่าตอนแรกที่เขา add ไลน์มาเขาใช้ชื่อว่า TUM แล้วเขาอ่ะค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง
ตุ้ม
<laughs> อีจุ้ม
จบที่ไหนเนี่ย
<laughs> TUM ไงตุ้ม
โถ ตุ้มก็ได้
แต่เขามาเปลี่ยนชื่อไลน์เปลี่ยนรูป
เปลี่ยนรูป
เป็นอะไร
เป็นเด็กพม่าทาหน้าขาวๆ
เออ
ก็แบบว่าทำทรงก่อนว่าแบบไปคุยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเป็นแฟนคลับไง
เออ
เราก็เป็นแฟนคลับตั้มเหมือนกัน
เออเออ
ก็เลยหลอกถามว่าทำไมถึงตามตั้มอ่ะชอบอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาตังหงิดใจจากอะไรที่รู้ว่าเป็นตั้มอ่ะ
รู้อยู่แล้วแล้วก็แบบคุยกับเพื่อนว่าเนี่ยกูว่าเนี่ยอีตั้ม
เออ
มันปลอมตัวมาเพราะว่ามันรู้เยอะมากรู้แบบตั้มจะออกจากบ้านเวลานี้วันนี้ไปเรียนกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยบอก
มึงไม่เนียนนะ
ฮะ
<laughs>
ก็ตั้งใจว่าจะแบบนี้แบบให้มันแบบว่าตื่นเต้นไง
ไม่มึงตื่นเต้นเขาตื่นเต้นหรือเปล่าสิ
<laughs> มันก็ต้องตื่นเต้นมันก็ต้องแบบ50 50เอ้ยมึงรู้เยอะเกินไปหรือเปล่ามันต้องมีความสงสัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วรู้ไหมว่าเขาทักมาเพื่อจีบอ่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาเล่นๆ
แล้วมันรู้สึกว่าจริงจังคือตอนไหน
ตอนเขาขอเป็นแฟน
เหรอไปขอยังไง
ก็ขอผ่านวิดีโอ
วัน
คุยกันมา
คอ
เกิด
นานยัง
ลคุยมาได้หลายเดือนแล้วมั้ง
แล้วก็ขอเป็นแฟนเลย
แล้วขอเลยแฟนเลยแต่คุยกันทุกวัน
ง่ายๆอย่างนั้นเลยวิดีโอคอลด้วย
วิดีโอคอลวันเกิดเขาดี
ไม่ตอนนั้นโป๊ะแตกด้วยเขาจับได้
อ๋อผมใช้นี่เคสโทรศัพท์สมัยก่อนทำสีโพธิ์ดำและสีโพธิ์ดำมันแบบว่าใช้เคสเหมือนกันหมดแล้วผม call ใน iPad ไอ้ไลน์นั้นคือไลน์ใน iPad ที่ผมคุยกับเขาอะ
เออ
ไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวมือถือเราก็ตั้งกล้องไว้เนี่ยเราก็ยิงขึ้นเพดานอย่างเงี้ยไม่ให้เห็นหน้าไง
เออ อืม แต่เห็นโทรศัพท์
เสือกเห็นโทรศัพท์ว่า
เป็นเคสเห็นเป็นเคสข้างหลัง
เนี่ย ใช่ค่ะ
บอกวิเคส
ชัดเลย
แบบนี้ชัดเลยก็โอกาสดีก็จะเฉลยว่าวันเกิดเขาด้วยพอดีก็ happy birthday แล้วขอเป็นแฟนเลย
เหรอ
วันเดียวกันไปเลยของขวัญได้เสียชิ้นเดียวต่อปี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอบตกลงยังไงมันตกใจมันเอ๊ะมันยังไงมันมันคิดยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนะก็แบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบพูดว่าจะเป็นแฟนกันก็แบบคบกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็ต้องดึงนิดนึงนะ เออ ฮะก็เลยคุยกันมาคบกันมาเรื่อยแต่ไอ้ผู้ชายเนี่ยบอกมาแล้วว่าเอ้ยมาเป็นแฟนกันนะ
ใช่ อืม
อย่างนั้น
ในวันเกิดไปเลย
ในวันเกิดแล้วจริงไหมพอเป็นแฟนกันเสร็จปุ๊บไปเที่ยว
อืม
ที่เกาหลีแฟนคลับเนี่ยจับได้
อืม
ปลอมตัวเป็นเด็กพม่ามาคุยนู่นนี่แต่คุณมาเสียเพราะเงาในแก้ว
มันเป็นไอ้นี่เว้ยพี่
มันเป็น reflect ในถ้วยข้าว
ถ้วยข้าวเกาหลีเห็นปะ
<laughs>
ไอ้ถ้วยข้าวเกาหลีอะแล้วผมก็มันสะท้อน
สะท้อนหน้าเลยเหมือนกระจกเลยล่ะ
ผมก็ถ่ายรูปปุ๊บผมก็กินข้าว feel เนี้ย
อืม
ปุ๊บแม่เขาสามารถซูมไว้พี่
ขยาย
ป้าบขึ้นมา
เห็นว่าลักษณะร่างกายเป็นยังไง
แล้วก็จะมีแบบทวิตเตอร์ก็แขวะแล้วว่าแบบ
เออ
แหมทำเป็นไม่รู้
หนีไปสวีท
สวีทนู่นนี่นั่นแบบแขวะไอ้แขวะรับได้แต่ไอ้มาพูดด่าพูดจาไม่ดี
กันเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ
เออ
ขึ้นเหมือนกันนะตอนนั้นก็หงุดหงิดก็กลายเป็นเที่ยวไม่สนุกก็โกรธ
feel วันนั้นมันไม่สนุกไปเลยทริปนั้น
ทั้งทริปเลย
ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลย
จะเลิกกันเลยเหรอ
จะเลิก
ทริปนั้นน่ะนะ
เพราะผมแบบตึงนี่เขาก็แบบ
เพราะหนูก็ปรับตัวไม่ทันว่าเฮ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นมันกลั่นกรองไม่ทันว่าเราจะใช้กระบวนการความคิดไหนเพื่อรับมือกับสิ่งนี้
ที่มันดีที่สุด
คือชีวิตคู่เราก็ต้องเลือกเองนึกออกไหมแล้วก็ต้องหันมามองคนข้างๆเราว่าเฮ้ยเขาเป็นคนไม่ดี
อืม เหรอวะ
หรอวะที่ ทุกคนด่ากันว่าเขาไม่ดีตัวผมเองเป็นคนกลางก็เราไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปบอกให้ทุกคนเข้าใจสิ่งต่างๆทั้งหมดแม่งต้องใช้เวลาเนี่ยพี่เวลาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีถ้าแฟนคลับคนไหนเขาสามารถที่จะให้เราได้พิสูจน์ เขาก็ยังติดตามเราต่อส่วนใครที่มี attitude แบบนั้นเขาก็คงจะไม่ตามเราซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะในตอนแรกมันคงจะสรุปประมวลผลได้ทันทีไม่ได้ในขณะที่เจอเหตุการณ์เพราะมัน
ไม่ได้ อันนี้พูดมาผ่านมาแล้วเนี่ยหลายปีแล้วคือเกือบ8ปีแล้วคือถึงจะมาพูดในเวอร์ชั่นแบบนี้ได้แบบ 100% เลย
ใช่ใช่เพราะแต่ก่อนก็ไม่กล้าออกเลยกล้าไม่ได้เปิดไม่อะไรก็วันนี้มันผ่านมา
แล้ วณตอนนั้นน่ะตัดสินใจที่แบบว่าจะเลิกนี่คือมันเลิกเพราะน้ำตา
เลิก
มันเลิกเพราะแบบ ไม่อยากเลิก
ที่อยากเลิกเพราะว่า ก็จะได้จบเขาก็ไม่ต้องลำบากใจหนูก็จะไม่ต้องโดนด่าด้วย
คำที่มันแบบ แทงเลยอ่ะมันคือคำประมาณว่าอะไร
ประมาณว่าหนูไปอ่อยเขาแรด ว่าหนูอะไปที่มันแบบไม่ใช่เรื่องจริงคือบอกว่าหนูอะไปหาเขาถึงห้องไปเคาะประตูแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรเขาณวันนั้น
วันนั้นกลับมาแล้วก็บอกว่าเลิกกันเถอะมันแบบไม่ไหวแล้วเขาก็เครียดหนูก็เครียดก็เลยกลับมาว่าโอเคอาจจะต้องจบแต่ว่าโชคดีที่เขาก็ยังจับมืออยู่แบบเฮ้ยต้องเข้าใจแบบนี้สิว่าเขาอะเป็นดารานะมันจะต้องมีแบบนี้มันจะต้องมีเรื่องแบบนี้ซึ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วหนูก็ต้องทำความเข้าใจด้วยหลังๆเริ่มเข้าใจได้มีเขาที่คอยแบบว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไปอ่านอย่าไปฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบดีขึ้นก็แบบช่างมัน
มันยากไหม ในการที่เราจะชนะใจ ทุกคนได้อะไม่ว่าจะเป็นชนะใจตัวเราเองทั้งคู่ด้วยนะไหนจะแม่อีกไหนจะคนรอบข้างอีกที่มองเราในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็ไหนจะแฟนคลับของตั้มเองด้วย
มันก็ไม่ได้ยากมากที่จะแบบโอ้โหลำบากเราไม่มีความสุขเลยหนูแค่รู้สึกว่าเราให้เกียรติกันหนูก็ให้เกียรติแฟนคลับเพราะหนูก็เป็นแฟนคลับมาก่อนหนูรู้ว่าจุดที่เขามีมันคือเท่าไหนสำหรับแฟนมันคือเท่าไหนหนูก็จะโอเคเส้นหนูเท่านี้หนูใช้ชีวิตของหนูเท่านี้ที่หนูมีความสุขแล้วหนูก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาก็อย่าแบบก้าวข้ามเส้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนแม่ก็จะเชื่อฟังแม่นะเวลาแม่แบบเตือนหรือว่าบอกว่าไอ้นั้นอย่าไปทำนะมันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เชื่อฟังแม่แล้วก็แบบโอเคมีเส้นให้กันมันก็ค่อยๆ
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่
ใช้เวลานานไหม
ก็7 ปีเนี่ยค่ะเพิ่งมาปีเนี้ยที่แบบ
ชื่อว่าปี2ปีนี้เองพี่ที่ผมได้ลงรูปกับเขาอะไรเงี้ย
7 ปี
คือช่วงแรกที่คบเนี่ยไม่ออกไปข้างนอกเลยเจอกันแค่โอเคที่ผม ไปรับเขา ก็นั่งคุยกันบนรถ
กินข้าวซื้อข้าวขึ้นมากินบนรถ
เท่านั้นเลยแล้วก็สมมติอยากไปห้างเดินแยกคุยโทรศัพท์เป็นแบบนั้นเลยพี่แล้วก็ค่อยๆแบบว่าตอนหลังก็เริ่มแบบผ่อนขึ้นชีวิตเราต้องมีความสุขด้วยเพราะเราทำงานแล้วเราเหนื่อยอะแล้วหลังก็โอเคเริ่มไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันได้อันนี้เดินเป็นคู่ได้สักพักอยู่มาสักพักนึงก็โอเคเราลองแบบเดินไปไม่น่ามีใครสนใจหรอกก็เริ่มแบบเดินด้วยกันแต่อาจจะใส่หมวกใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันหลังๆมันค่อยๆถอดทีละ step ว่าโอเค ก็เริ่มเปิดขึ้นแต่อาจจะไม่ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยโอเคผมตั้งใจทำงาน 100% เลยพี่ผมแบบอยากทำงานแบบเต็มที่ให้ทุกคนแม่งสนุกให้ทุกคนแม่งได้รอยยิ้มมีความสุขกับงานของเราอะแต่ใน part ส่วนตัวของเราอะกับคู่ชีวิตเราอะมันจะ
อืม
มันก็ต้องให้ความสุขเขาบ้างตอนหลังผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคลองวัดดูแล้วกันว่าถ้าเราเป็นคนทำงานเต็มที่สนุกสนาน happy ตรงนี้เต็มที่แล้วถ้าคนยังมาโฟกัสเรื่องแค่ว่าเราจะเลือกคู่ชีวิตเราเป็นคนนี้ถ้าเขาจะเกลียดเราตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันผมตอนหลังผมก็เลย ก็เปิดก็ลงรูปก็อะไรสุดท้ายก็ไม่มีอะไรบางทีเราบางอย่างเราอาจจะคิดมากไปเองคืออย่างนี้ดีกว่าตอนหลังผมมาคิดได้นะว่าสิ่งที่ผมอยู่เอาทุกวันนี้เลยนะ
อืม
ผมมาเคยพูดตอนจบเดอะสตาร์ไว้พี่บนเวทีคือสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้ไปก็คือว่าสิ่งที่ผมจะตอบแทนได้คือผมก็จะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนที่โหวตมาวันนี้เพราะเชื่อว่าทุกคนโหวตผมมาเพราะเขาชอบดูผมบนเวทีหรือชอบเห็นผมทำการแสดงและผมก็มานั่งคิดว่าทุกวันนี้ผมทำไหมผมทำ
มันจะมีคำที่แบบว่าทำไมไม่เสียสละล่ะไม่อยากให้ตั้มมีอนาคตที่ดีเหรอ ทำไมไม่เสียสละ
สมมติแฟนคลับคนนึง
อืม
มี FC เราคนนึงแบบว่า
อืมอืม
ทำไมนี่ไม่เสียสละ
อืมอืม
ใช่ไหมทุกคนแม่งต้องรักตัวเองหมดเลยพี่
อืม
เขาต้องรักตัวเองผมก็ต้องรักตัวเองคนที่พูดก็ต้องรักตัวเองพอพูดให้ได้ดั่งใจตัวเอง
อืม
แล้วทำไมเขาต้องเสียสละเมื่อเราเจอสิ่งที่ดีแล้วอะนั่นคือคู่ชีวิตเราเว้ยพี่แม่งคนละอย่างกันเหมือนมีปมเนี่ยถามไปเลย
อืม อะไร
เห็นหน้าแล้วจริงไหมเนี่ย
อินไงอินอิน
จริงเว้ยพี่ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในสิ่งที่เราสละได้คือสละได้คือในเรื่องของผลงานเราเต็มที่ไปเลยพี่
อืม
แต่ในเรื่องของชีวิตคู่เราอะเราเจอคนดีแล้วแล้วเราจะพลาดไปเพราะคำคนไม่กี่คนแล้วมาบอกว่ามึงเสียสละดีเพราะสุดท้ายอะคู่ชีวิตเราเขาจะอยู่กับเราตลอดชีวิตครอบครัวเราจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
ฝากไว้ด้วยนะครับครับ
ผม
นะฮะเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวพอจบ EP นี้ผมไปนั่งตรงนู้นได้ไหม เดี๋ยวพี่นั่ง
กูไม่มีคู่ไง มันไม่มีคู่เพราะอะไรอย่างนี้แหละ
โอเค
นะฮะ
ครับ
ผ่านมาแล้ว นี่คือบทสรุปของเราในเรื่องของแบบโอเคเราได้พิสูจน์อะไรผ่านกันมาเคยทะเลาะกันไหม
ทะเลาะแต่น้อย
พี่หมวยนี่ไม่ต้องพูดพี่หมวยทะเลาะกันไหม
ทะเลาะ
เรื่องอะไร
หนูอ่ะเป็นคนชอบขี้แกล้งใช่ไหมกับอยู่กับเพื่อนเขาอ่ะเพื่อนเขาก็จะชอบขี้แกล้งเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเขาอ่ะเป็นคนโดนตัวโดนปุ๊บแล้วคนอื่นหัวเราะเยาะอ่ะ
น้อยแล้ว
เขาจะโกรธหนูคนเดียว
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่า หนูอ่ะไปรวมหัวกับเขาแล้วหนูอ่ะดันเป็นแฟนเขาแต่หนูอ่ะไม่เตือนเขาก่อนว่าเพื่อนจะแกล้งอย่างนี้นะคือแกล้งกันตั้งหลายคนอ่ะแต่ว่าหวยหมอกหนูคนเดียวอ่ะโกรธหนูคนเดียว
แล้วเราเคยไปแกล้งคนอื่นไหมมีแบบ
มี
นี่จังหวะหน้าเขาแบบนึง เขาเคยแกล้งใครไหมเคยแกล้งแบบ
ทุกคน
มีกาลเทศะไหมตอนที่เขาแกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ
ไม่มีเลย
ทุย มันจะหากาลเทศะจากคนอื่นเขาจริงไหมที่คุณตั้มเนี่ยทะเลาะกับแฟนเนี่ยหนักๆเนี่ยอารมณ์ขึ้นอารมณ์โมโหจนบางทีเนี่ยกลางดึกคืนหนึ่งเขาไม่เปิดประตูให้คุณคุณขับรถกลับราชบุรีจริงไหม
จริง
แต่อันนี้ไม่ได้ทะเลาะนะ
เล่าให้ฟังเลยเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ คือมันเหมือนมีเรื่องตึงๆมันก็บ่นๆผมเล่นเกม
ไม่ค่อยสนใจ
คุยด้วย ไม่ค่อยสนใจก็มีเรื่องตึงๆเหมือนเขาไม่พอใจอ่ะ
เขาไม่สนใจเราจริงไหม
จริง
อันนี้จริงนะ
ไม่ค่อยพอใจแล้วตึงๆปุ๊บทีนี้จะเข้าห้องนอนจะเข้าห้องนอนอ่ะแบบว่าดึกแล้วเล่นเกมเสร็จแล้วอ่ะก็จะนอนปุ๊บ
ห้องนอน ทำไม
ล็อกประชดเหรอ
เปิดไม่ได้
ล็อก
ล็อกแน่
ประตูล็อกประตูทำไมวะมันอะไรมากมายวะ
แล้วเราตะโกนเรียกไหม
ไม่เรียก ก็รู้เลยไม่เรียก ได้
จะลองกับกูนี่
เก็บเสื้อผ้า
เก็บเลยเหรอ
ไปเลยราชบุรีขับรถประมาณตี 2กว่า ถึงราชบุรีกับตี 4แม่ก็ตกใจ
เฮ้ยทำไมลูกมากลางดึกวะ
ทำไมลูกกูกลับ มาดึกดื่นขนาดนี้วะ
มีเรื่องแน่
ปิดเครื่องโทรศัพท์ไม่รับ
ไม่รับ
ไม่คุยนี่เขาก็คุยกับแม่แม่ก็สืบทราบมาแล้วว่าทะเลาะกัน แม่ก็บอกคุยกันดีๆแล้วก็เปิดโทรศัพท์ของกูไลน์มาปึ้งปึ้งปึ้งว่าเป็นอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าจะล็อกห้องทำไมนี่ขึ้นเนี่ย
ขึ้นพูดเลยเคลียร์กัน
เป็นอะไรเรื่องแค่นี้ทำไมจะประชดประชันล็อกห้อง
อะไร
ลูกบิดเสีย ไม่รู้
จังหวะจะเคลียร์กันล็อกห้องทำไมอ่ะลูกบิดเสียไม่ได้ล็อก เคาะเรียกก็ได้เธอทำไมไม่เปิดโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
โกรธ เคาะ ไม่เสียเชิงมันแบบมึงได้มึงอะไรเหรอ
มึง มีฟอร์มแล้วนักหนาวะมึงกับชีวิตมึงฮะ อยากถามพี่หมวยอ่ะด้วยความที่ตั้มเนี่ยเป็นคนเบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะออกรายการทีวีต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ energy เยอะมากเล่นมุกตลกโปกฮาสนุกสนานอีก part หนึ่งที่เวลาเขาไม่ได้ทำงานกลับมาอยู่บ้านเป็นอีกคนหนึ่งไม่สนุกสนานเงียบขรึมอยู่กับที่เคยน้อยใจตรงนี้ไหม
ไม่นะคะเนี่ยหนูอ่ะชอบแบบว่าแบบไปแหย่เขาอ่ะแบบไปกวนเขาถ้าเขาตลกหรือเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะสนุกแหละแบบชอบไปแหย่ชอบไปกวน
เราสามารถสร้างความสุขของเราได้จากการที่แกล้งเขานี่แหละ
บางทีหนูก็มา TikTok หนึ่งคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เอาเนื้ออีกปะ เอาไม่เอาร้อน
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวคอหัก
ไม่ เราเลยผ่อนคลายผ่อนคลายหายใจออก
อย่าทำเป็นไหมเนี่ย
เป็นหายใจออก หายใจออก
ออกแล้วเนี่ย
หายใจเข้า เขาก็ตลกหนูก็ได้อะหนูก็สบายใจแล้ววันนั้นหนูได้คอนเทนต์ละ
เราโตมายังไงอะ
เห็นปะ บอกแล้ว บอกแล้ว
แบบ
เราโตมายังไงอะ
มันก็สะใจที่แบบได้แกล้งเขาด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ตลกด้วยไง
ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วไม่ต้องการอะไรมาก
จริงๆไม่ต้องมีคนที่ทำให้เรายิ้มได้ก็ได้เว้ยพี่แค่มีคนที่อยู่ข้างๆเราให้รู้ว่าเราไม่เหงาอ่ะแล้วก็แบบว่าเราแม่งสามารถเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่อ่ะก็พอแล้วนะจริงๆอ่ะ พูดไปพูดไป เด็กเอ็นไหมล่ะ
โอ้ย อ่ะสุดท้ายนะฮะอยากรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยปัจจุบันเนี้ย support กันในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ ถ้าเกิดในเรื่องความรู้สึกก็ไม่เหมือนมันโตมาด้วยกันแบบผ่านอะไรมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ปรับจูนกันมาจนตอนนี้มันเหมือนแบบเป็น routine แล้วว่าเราจะต้องเติมเต็มอะไรให้กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องการงานก็เนี่ยค่ะที่หนูหมวยทำก็คือมีขายครีมแล้วก็กางเกง
ไหนขอดูกางเกงหน่อย
นี่ผมเอามาให้พี่นะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ผมเอามาสองไซส์ไม่รู้ว่าพี่ใส่ไซส์อะไรผมก็เลยเอามาสอง
แม่งรายการกูเป็นรายการแจกของกันแล้วอะ
จริงเหรอ
แม่งเมื่อกี้ก็ทำครีมมาแล้วก็
ให้เหรอ
ให้ครีม
ไม่แต่นี่ผมให้ครีมเพราะครีมผมแพงผมให้กางเกง
แล้วถือว่าทำอะไรอะ
ฮะถือมาบอกว่าทำสิ่งนี้อยู่
คนที่ครีมมาเอากลับ
ครีมเอากลับแต่กางเกงเนี่ยให้ได้
อ่ะโอเคครีมเอากลับนะ
หยอกให้
โอเคถ้าครีมเอากลับเดี๋ยวถ่ายไปแล้วกูไปเบอร์ กูเบอร์ให้หมดเลย
เอามา
อันนี้ทำแบรนด์อะไรครับเนี่ย
เอาครีมก่อนจีวา ทำไมไม่ขายเองอะมันเป็นแม่ขับคือเขาทำขาย
เป็นเจ้าของแบรนด์
เรื่องของแบรนด์
ใช่ค่ะครีมจีวานะคะก็ดูแลครบจบในหนึ่งเดียวเลยค่ะสิวปะ
ทำไมดูเขาเก่งๆดูเขาเก่งๆนะ
พี่รู้ยังว่าผมต้อง support เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
นี่แหละมาเว้น
นี่แหละ เนี่ยไง
อยากขายเลยแต่ขายไม่เป็นจีวานี่คือเซรั่มในเนื้อครีมพี่คือครบจบในตัวเดียวคือเราผู้ชายไงเราไม่ชอบมาทาเดี๋ยวบำรุงต่อด้วยริ้วรอยต่อด้วยฝ้ากระต่ออะไรไม่
แม่งเยอะแม่งเยอะเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะมันต้องอันเดียวแล้วจบเลย
จบเลยคือช่วยในทุกๆอย่างแล้วผมมาเป็นคนลองเอง คิดค้นสูตรเองไปเดินไปหาเขาเลยบอกพี่ผมอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำให้หน่อยทดลองใช้มาเกือบปี
ผ่านมาปีหนึ่ง
ใช่ทดลองใช้อยู่เป็นปีแล้วก็คิดว่าโอเคสามารถทำให้คนใช้ได้แล้วอันนี้สำหรับคนแพ้ง่ายคนท้องใช้ได้ช่วยทุกปัญหาที่คนจะเป็นริ้วรอยฝ้ากระสิวจุดด่างดำครับอ่ะคุณโปรโมชั่นคุณให้รายการพี่แปนเท่าไหร่คุณต้องคิดมาแล้วอันเนี้ย
ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
2 ขวด999 บาทส่งฟรีนะคะ
2 ขวด999 บาทถ้าบอกว่ามาจาก iPAN Channel 2 ขวด999 บาทย้ำนะครับ909
พี่ดูพวกรายการขายทีวีเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ดูถั่งเช่าเยอะป่ะ
ดูถังเช่าและอีกอันหนึ่ง
ก็กางเกงยีนอีโก้นะคะนี่แบบขายาวแล้วก็ขาสั้นค่ะ
นี่
ชื่อแบรนด์อีโก้นี่ให้พี่ตัวหนึ่งผมว่าพี่น่าจะไซส์แบบพี่เอวแหละ
นี่32
ผมว่าอันนี้พี่ใส่ได้เอาตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเราใส่จริงๆว่าเราแบบลองอันนี้ประมาณได้ไง
ได้เอาเลยอะเดียวดีกว่ารายการ
เฮ้ยหมวยอย่าแอบดูดิ
อย่าแอบดูนะ ระหว่างนี้เราขายครีมไปก่อนระหว่างเขาลองเกง สารสกัดอะที่คุณรู้เรื่องสารสกัด
9 ตัวนะคะทั้งสิวริ้วรอยฝ้ากระทุกอย่างรวมชุ่มชื้นใครที่แต่งหน้าไม่ติดก็ลองใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะแบบว่าทำให้หน้านุ่มๆขึ้น
ครับ จากเดิมเนี่ยข้างกล่องขวดเท่าไหร่
1,190 บาท
วันนี้
iPAN Channel เอาไป2 ขวด999 บาทส่งฟรีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่ว่ะสวยป่ะ เย้ อันนี้คนละรุ่นกับผมนะรุ่นผมจะเป็นแบบนี่รุ่นผมไม่มีตรงนี้
เอาแบบเป็นขาสั้นก็ได้นะคะ
กางเกงขายเท่าไหร่
กางเกงราคายังไงอะ
กางเกง 1,000 ตัวละ 1,190 ค่ะ
แล้วราคาสั้นอะ
ขาสั้นเพิ่งทำมา
ยังไม่ได้คิดราคาเลย
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือคอลเลคชันใหม่เลย
คิดสด
ใช่
ถ้าสมมุติใครอยากได้ขาสั้นนะตามเข้าไปในเพจ Line IG ได้หมดเลย
ฝากสิว่าถ้าสั่งเกงสั่งทางไหน
IG Eco Design นะคะ IG Eco Design
ขึ้นให้ตามนี้เลยครับ
นี่มีของมาให้
ครับ
มีมาให้ด้วย
เฮ้ยอะไรวะน่าตื่นเต้นเลยอะ
และนี่คือของที่ระลึกจากรายการเรา นะฮะ โอ้โห นี่
เขาให้อันนี้เรา
เขาให้นี่เรา
รูป
รูปไม่ใช่รูปเราเนี่ยกูไปเคยไปคุยแซบนะเขาให้รูปเรา
เขาให้รูปเรา
เคยคุยแซบเนี่ยเขาให้รูปเราเป็นอะไรเงี้ย
และนี่คือของที่ระลึกจากรายการ The Cupid พรหมลิขิตรัก
แขกทุกคนได้ถูกไหม
มีไม่กี่คนนะเอาไป
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
นะ อย่างน้อยน้องจะได้นึกถึงพี่ใครนะครับมีคู่รักที่ดีๆแบบนี้หรือว่ามีประสบการณ์ที่เฮ้ยอยากจะมาแชร์
ไม่ต้องมา อย่ามา
นะครับผมก็ให้ติดต่อมาได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะถ้าคุณเนี่ยอยากมีไลฟ์สไตล์ที่ดีๆนะอยากมีกางเกงสวยๆเนี่ยอีโก้ดีไซน์
มาต้องมา
นะครับผมและที่สำคัญนะเมื่อคุณแต่งตัวดีแล้วผิวพรรณหน้าตาของคุณต้องดีด้วยและนี่คือจีวาอุดหนุนน้องชายแล้วก็แฟนของเขาสุดที่รักด้วยนะครับเพื่อที่เขาจะได้มีตังค์ในการผ่อนบ้าน นะครับอุดหนุนเขาเถอะครับนะครับ
มันจะดราม่าแล้วนะมันใกล้แล้ว
ไม่แพงครับ999 บาท
ทำไมกูต้องมาลุ้นกันอะไรแบบนี้
<laughs> วันนี้ The Cupid ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ